สวัสดีครับคนดูสาวก อาร์ วี ทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมา solo rank Commander สอง สองดาวกันนะ เราจะมาโซโล่ด้วยนาคอสกันนะคนดู แต่ว่า main นาคอสคือที่หนึ่งของผมก็คือนาคอสนี่แหละ โคตรผิวอะบอกเลย เดี๋ยวจะเพียวแค่ไหน เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ
คุณกำลังตีป้อมร้อนๆกับ
มาคนดู
อาร์โอ วี
ฝั่งเราก็มีอันเลนแล้วก็อีเลนแล้วก็มีอิฟเน็ตแล้วก็มี
ศัตรูไปด้วยกัน
เทลนะ ฝั่งเขามีคิกซี่ไวโอไอริ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ผมก็จะเริ่มฟ้าไปจบแดงนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คนดูว่าไหวไหมตานี้คนดู
ระวังนะครับเข้าไปแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยฝั่งเขาคิกซี่กลางว่ะ เฮ้ยมาหลอดลมเฮ้ยฝั่งเขาก็ตัวเบิร์ด ดีอยู่นะ ผมว่าไหวอยู่อะคิวเลนคิวเลนฟาร์มนะฝั่งเขาอะ carry กับ mage ของเราน่าจะอยู่ยากนะถ้าคิวเลนฟาร์มถ้าคิวเลนของเขาเล่นช่ำๆอะ ว่านาคอสเราก็พิ้วอะดิ อันนี้เราจะไม่เอา creep กลางนะเพราะเราจะไปว่าฟาร์มเร็วๆไง ก็จะได้ไป gank เลน carry เร็วๆ
โหเติมหน่อยดิเพื่อน
carry เขาเอา creep เล็กเราไป ตัวนะเดี๋ยวเราก็ไปแท็กเลน carry เลย เฮ้ยไวโอ เขาถอยนะเขาถอยนะ เอ็กซี่ลงมาล่างล่างสามนะตอนนี้ คิวเลนอยู่ฟ้านะ เอาฟ้าไม่ทันแล้วอะผมว่าคิวเลนน่าจะฟาร์ม creep เล็กอยู่ตอนนี้ ไปสักไปทักทายนี่นะ ทักทายทักทายเพื่อนทักปั๊บทักทายนะขอคีย์ตัวหนึ่ง
รวมตัว
แค่ทักทายแค่ทักทาย เอาไวโอเอาเหรอเอาเหรอ อย่ามั่วนะน้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลินระวังอีลินเพื่อน ต่อยก่อนไหม ตรงนั้นไม่ดีนะต่อยก่อนไหม ต่อยก่อนไหมเพื่อน
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาช่วย
สวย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 แล้ว
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อันนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนตอนนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ้าวคิวเลนคิวเลนฉันเห็นนายอยู่ตรงนี้
จริงๆไม่น่าเข้าแบบนั้นนะ
มังกรไหม เพราะว่ามังกรได้นะ
ระวังป่าด้วย
เฮ้ยเลยล่างได้เลยล่างได้เลยล่างได้
กำลังไปช่วย
ได้นะเพื่อนได้นะได้นะได้นะแตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
Defeated an enemy.
ผมเข้าต่อไม่ได้อ่ะเฮ้ยไวโอไวโอเลือดได้เดียวเพื่อนอีลินได้ไหม ได้ไหมสวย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 
ขอบคุณ มากๆนะครับที่มาช่วย
Defeated.
คิวเลนอยู่ตรงนี้รอมังกรไม่ได้อ่ะ
สวย
An ally has been defeated.
คิวเลนของของเขาน่าจะรอดนะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วคิวเลนมาแล้ว ไอรี่อยู่บนไอรี่อยู่บนอยู่ตอนนี้ อเลนกดหน่อยเพื่อนอเลน
โจมตี Abyssal Dragon
เอาอเลนเราสู้ไม่ได้นะ แสดงว่าอาเลนของเรายังไม่ช่ำพอนะ เอาเอาทีนั้นไม่แตกอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่แตกเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อ
ต้องไปตีใหม่เลยอ่ะ อาเลนระวังคิวเลนนะน่าจะอยู่แถวบนอ่ะผมว่า โอเคดักดักยังอยู่ดักยังอยู่ เราต้องฟาร์มคลิปให้หมดเลยนะทางคลิปเล็กคลิปอะไรอ่ะถ้ามีโอกาสฟาร์มแล้วก็ฟาร์มเลยนะ ได้ไหมนะได้ไหมนะ ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ ได้ไหมผมมานะผมมานะ ผมมานะแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Defeated an enemy.
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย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 มาเร็ว
You have been defeated.
แตกแล้วผมพลาดอะเมื่อกี้อะ
An
ไม่มี ใครรับผมไงเมื่อกี้
defeated.
เดินพลาดเลยเมื่อกี้อะเสียดายจัด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่น่าพลาดเลยนะเมื่อกี้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาอันนี้เดี๋ยวเราก็รีบไปฟาร์มแดงนะ เดินไปเดินไปเร็ว เจอคลิปกลางก่อนดีกว่า ว่าคลิปกลางก่อนนะ เพราะอีลินเรายังหลุดอยู่ล่างเลยเดี๋ยวเราแท็กให้ อ้าวคิกซี่จะเอาเหรอน้องจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ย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 เหมือนมันเอาวะมันมาเอาวะ เพื่อนเกินไปเพื่อน เฟกมาเอาผมเลยอ่ะเพื่อน จะเอาผมแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล่นก่อนหน่อยดีเล่นบนอ่ะเล่น เรารีบฟาร์มเลยนะตอนนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอคลิปหน่อยขอคลิปหน่อย เลนล่างระวังนะคิกซี่ลงไปล่างนะคิวเลนหายนะตอนนี้ อ๋อคิวเลนอยู่บนนะล่างล่างสามนะถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยได้ไหม ถอยไหมถอยดิ
An ally
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ไงนายไม่ถอยไงนาย ผมมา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  เอาได้นะผมว่าผมว่าเอาได้นะ
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
ให้ไวโอกิ้งอีกทีนึง กิ้งอีกทีนึงโอเค ได้แน่นอน แตกหนึ่ง เอาคิกซี่เหรอ
Enemy.
คิกซี่เหรอมั่วนะ มั่วนะ มั่วนะได้ไหมวะได้ไหมไม่ได้วะ ฝากไว้ก่อนเถอะนาย นายฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะมาล้างแค้นนายนะเพื่อน
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เอาคิเลนอยู่ตรงนี้นะแวบๆนะ ผมเอาคลิปเองเพื่อนแครี่ นายไม่ต้องมาเคลียร์เลยนะเดี๋ยวเราเคลียร์ให้ เราชอบเราชอบแบบนี้อ่ะ น็อกเราก็เอานะเพื่อนเราฟาร์มมดน่ะ มังกรไหม
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
รอมังกรนะ
รวมตัว
ได้นะมังกรเพื่อน เพื่อนมังกรก่อนไหมอย่าไปโซนเลนอยู่เพื่อนมังกรก่อนไหม คิวเลนมาคิวเลนมาคิวเลนมาไม่ได้หรอกเพื่อนไม่ได้แอมหรอก อย่ามาแย่ง
An enemy has been defeated.
น้อง เราตีตั้งนานเพื่อนอย่ามาแย่งสิ ไม่ดีนะแบบนี้ไม่ดี เฮ้ยอีลินทำไมไปอยู่บนอ่ะ ไม่ไม่ไปช่วย carry ยิงอะไรไปไม่ไม่ไปช่วย carry
Your team has destroyed a tower.
ยิง carry ด้านล่าง อ่ะ เอ้ยตอนนี้ตึงๆว่ะ ตอนนี้ตึงๆว่ะ score kill แค่แปด kill เลยอะ รวมทั้งเกมอะนะ คิวเลนอยู่กลางนะคิกซี่อ๋ออยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างผมกำลังไปผมกำลังไป ผมไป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 
An enemy has been defeated.
เอาได้นะเพื่อน เอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตายเหรอ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เขาไม่แตกอะสวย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 
An enemy has been defeated.
สวยเทลสวย ป้าฟ้าเขายังอยู่ไหมวะ เขาดูยังอยู่ไหมโอเคไม่อยู่แล้วเอาคลิปเล็กก็ได้วะ เอาป้อมทีนึงแปะ
Your team has destroyed a tower.
อาเลนทำอะไรอ่ะยืนตรงนั้นอ่ะอาเลน ฟังคลิปอ่ะ อ่าใช่นะ ดักจะเกิดนะเพื่อน รอดักไหม อิฟเน็ตไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ถอยก่อนไหมเพื่อน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โอเค ดีมาก
โจมตี Abyssal Dragon
ไปมังกรมาเอ้ยดักดีกว่ามังกรอ่ะ เอาคิวเลนมั่วนะ ผมว่าดักดีกว่าไหม เอาดักดีกว่าไหมเพื่อน ขอว่าฟ้าก่อนว่าฟ้าได้ไหมนะ เฮ้ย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 คิวเลนจะอ้อมหลังวะคิวเลนจะอ้อมหลังอ่ะเอามั่วนะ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 
An enemy has been defeated.
มั่วนะ
Enemy has been defeated. Double kill.
ได้ไหมได้ไหมมาหลดได้ไหม เอามาหลดหิวจัดเลยผมว่านะ
Your team has destroyed a tower.
ขอสักทีนึงแตกนึง
Double kill.
ตายแล้วตัวนึงอ่ะ
จริงๆ
โจมตีป้อมศัตรู เลย
You have defeated an enemy.
เพื่อน เพื่อนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเอ้ยได้แล้วอ่ะได้ แล้วอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
พอดีเราต้องใช้บัฟฟ้าเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
รอดักต่อเลยนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวอ่ะ ขอฟาร์มคลิปแล้วนะขอตีดักเลย
โจมตี Abyssal Dragon
Your team has destroyed a tower.
โอเคเพื่อนเข้าใจแล้วเพื่อนเข้าใจแล้ว
กำลังไป
เข้าใจแล้วว่าต้องตีดักเพื่อนเพื่อนอย่ารีบเพื่อน พอเข้าใจนายแล้วอ่ะ ป้าฟ้าเราขอนะเราขอนะป้าฟ้าเราก็จะหมดแล้วอ่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ตีอยู่ตีอยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตีอยู่ ตีอยู่เพื่อนตีอยู่ ตีอยู่ตีคลิปอยู่ เอานายเอาไปเลย บัฟบัฟแดงอ่ะนายเอาไปเลย เอาเลนบนทำอะไรอ่ะ
An ally has been defeated.
เอา เอาเอามันไปอยู่เลนบนเต็มเลย เฮ้ยเพื่อนไม่กัดป้อมเหรอนี่
รวมตัวป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นั่นดิ
Your tower has been destroyed.
ทำไมเขาอยู่ๆไปเลนบนเลยวะ เดินทางนี้ไหม เอาเขาว่ากลับอ่ะ เอาเขาเดินไปทางโน้นอ่ะ อุ้ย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 เห็นหน้าทักทายหน่อยเอาสกิดทีนึงสกิดเขาเรียกว่าแค่ทักทาย เพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เขาเรียกทักทายเอาไอริไม่กลับนะไอริไม่กลับนะไอริไม่กลับนะไม่กลับนะไม่กลับก็ไม่ได้กลับอ่ะ
โจมตี มาหรอก
เอามาหลดเอาเอาทำอะไรนี่ ทำอะไรเอาทำอะไรอ่ะมาหลดเพื่อน เอาง่วงอ่ะน้อง หรือว่าไงหรือว่ายังไม่ตื่นนะ เข้าแบบนี้ก็ไม่ได้นะเอาเอ้ยเอ้ย เฮ้ยในกระตุกอ่ะเมื่อกี้ ตามไม่กด skill ผิดเลย เอาเอาเอาเลนกลาง เอาเอาเล่น
Onslaught.
เอาคิวเลนคิวเลนเข้าฟาดนะ ผมว่าได้นะผมว่าได้นะตรงนั้นอ่ะ
Double kill.
เอาแค่ทักทายเฉยอุ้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 ยเอาไอริไอริไอริมั่วนะ ไอริมั่วนะไอริมั่วนะแบบนี้ไอริ ไม่ได้สิไม่ได้สิอุ้ยอุ้ยโอ้ย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เฮ้ยมาหลดมาวะ
super creep จะถูกปล่อยมายัง
เพื่อนไหวไหมนะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มา
เลนกลาง
โอเคชนะแล้วอ่ะ
ช่วย
Dominating.
เฮ้ยชนะชิวๆเลย
Victory!
หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ คนดูอย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะ อย่าลืมนะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย